ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกันต่อไปเลยนะครับพี่ๆนะตอนนี้ครับว่างจากงานละครกันอีกแล้วนะเราอยู่กันที่จตุจักรนะครับในวันธรรมดาเนาะเป็นวันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะไม่มานานเลย วันนี้ก็ มีตลาดตอนเย็นด้วยเนาะอ่าตลาดลานเร่อ่าวันพุธข้ามไปวันพฤหัสตอนเช้าเลยนะอ่าก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าจากต่างจังหวัดนะมาขายของนะ ถูกๆเยอะแยะมากมายเลย ก่อนนี้ครับอยู่กันที่ตลาดปลาจตุจักรนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของตลาดลานเร่นะครับมีเฉพาะวันพุธครับ ใครที่จะมาก็จอดรถที่ jjmall ก็ได้เนาะใกล้ดีนะอยู่ติดๆกันเลย ก็มีอุปกรณ์การเลี้ยงปลานะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็มีร้านปลานะครับ หลากหลายสายพันธุ์มากๆนะเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะที่ใช้ในการเลี้ยงปลานะเพื่อนๆนะ นี่ แต่มาวันนี้แบบเสียใจมากๆตลาดลานเร่ไม่มีกลางคืนแล้วครับเพื่อนๆใครที่จะมานะครับ คือมาได้แค่ตอนเช้า บ่ายๆเย็นๆเขาก็เก็บแล้วตลาดลานเร่ตอนนี้เนาะไม่มีตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับเนื่องจากปัญหาจากโควิดนะครับ สิบเก้า เนาะที่ระบาดในบ้านเรานะ ก็ ไม่มีตลาดกลางคืนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้า กลับไปเปิดตอนกลางคืนเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะตอนนี้เปิดแค่ตอนกลางวันวันพุธอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนะ สายๆมาได้เลยนะครับเพื่อนๆตลาดลานเร่นะครับตลาดปลาขายส่งนะครับ ผมก็จะมาถ่ายบรรยากาศตลาดปลาสวยงามนะครับ ตรงข้าง jjmall แทนนะครับก็มีปลาขายเยอะแยะมากมายนะเพื่อนนะตอนนี้ตอนห้าโมงนะครับ
Okay.
อันนี้เป็นร้านปลาทองนะครับเริ่มที่ตัวละสิบบาทเท่านั้น ปลาในตู้นะครับราคาก็จะขึ้นมาหน่อยนะครับ พอยักษ์ตัวใหญ่นะครับสองร้อย อ่าตัวละพันสองครับ สวยๆเลย ก็จะเป็นร้านปลาทองล้วนเนาะ เดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันบ้างนะครับ ตลาดปลาจตุจักรนะครับตรงโซนนี้นะก็จะมีทั้งหมด หกถึงเจ็ด ซอยเลยนะเพื่อนๆนะ ก็มีร้านขายปลาขายอุปกรณ์นะครับเยอะแยะมากมายเลย ใครที่สนใจนะครับก็ ลองเข้ามาเลือกกันได้นะโอ้ปลาแบบเยอะมากๆมีตั้งแต่ปลาสวยงามอ่าปลาทองปลาสอดอ่าปลาแม่น้ำก็มีอ่าพวกช่อนสวยงามก็มีนะที่นี่นะ แล้วก็จะเป็นร้านปลามังกรนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยอ่า นี่พวกกระเบนก็มีนกแก้ว มังกรอ่า หลากหลายร้านเลยครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูอ่ะราคาปลาร้านพีทีอโลน่านะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นพวกปลาสอดปลาสีนะครับแล้วก็มีไม้น้ำด้วยนะใครที่เล่นตัวไม้น้ำก็มาเลือกอุปกรณ์กันได้นะครับ มีหลากหลายมากเลยมาดูตู้ร้านพี่เทียโลน่าบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆนะมีลายให้ด้วยนะเสือต่อเริ่มต้นที่ สองพัน บาทครับ นกแก้วแดงหกร้อยบาทตะเพียนสั้น เก้าพัน บาท เต่าหมูบิน สี่พัน บาทนะครับราคาก็เริ่มต้นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในร้านก็มีอ่ะปลาเยอะมากมายเลยโอ้โหเสือตอแบบสวยมากๆเพื่อนๆ ตัวเท่าฝ่ามืออ่ะ ใครตามหาอยู่ไม่ผิดหวังครับลองไลน์ลองโทรไปสอบถามราคาได้นะ ผมก็มีราคาเบื้องต้นนะครับแจ้งเพื่อนๆไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือร้าน พี ที อโลนานะครับร้านนี้ และร้านนี้นะครับขึ้นชื่อมากๆนะครับในเรื่องปลามังกรนะมีแบบทุกสายพันธุ์เลยครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ร้านพี่เขาปิดแล้วนะครับก็จะมีปลาแบบเยอะแยะมากมายเลย ปลาแดงอ่า ไฮแบ็ก ทองมาเลทองอินโดนะครับเยอะแยะมากมายเลยลองมาเลือกมาดูกันได้นะครับเพื่อนๆ ร้านปลาก็มีแบบเยอะแยะมากมายเลย นี่แปดตัวยี่สิบนะครับ ตักได้เลยนะครับปลาสอด ปลาทองนะครับเยอะแยะเลยนะครับที่นี่ ที่นี่ก็ยังมีอ่าร้านปลาคาร์ฟด้วยนะเพื่อนๆนะเป็นฟาร์มนะครับรัตนฟาร์ม ก็มีแบบหลายซอยมากๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปเนาะ ไม่มีตลาดลานเร่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับสำหรับ ร้านปลาสวยงามนะที่ตลาดจตุจักรนะ อ่า ก็เป็นโซนตรงข้าง jjmall นะครับตรงนี้นะ ก็ใครที่มาก็จอดรถตรง jjmall ก็จะใกล้มากครับสำหรับโซนนี้ อืม ปลากัดก็มีนะครับตรงนี้นะ มาดูอ่าสัตว์แปลกกันบ้างครับใครที่สนใจนะก็มีพวกงูนะ กบ ตัวละ สองพันแปดร้อย สองพันห้าร้อย อ่าแล้วแต่ สายพันธุ์นะ สองพันสี่ร้อย ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ เห็นถูกสุดๆก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับงูเนาะ แล้วงูยังแปลกไม่พอนะครับตรงนี้ยังมีพวกแมงมุมด้วยนะอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โห ผมก็ไม่เคยเลี้ยงเหมือนกันนะครับสำหรับ งูกับแมงมุมนะอืมอันนี้คล้ายๆแบบเป็นแมงป่องนะเพื่อนๆ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลี้ยงก็ต้องให้พวก หนูกินนะผมว่าถ้า พูดไม่ผิดนะเพราะไม่เคยเลี้ยงเหมือนกันแต่เห็นเขาเคยให้หนูกินน่ะ อ่า อันนี้เป็นพวกสลามันเดอร์นะครับมอนิเตอร์นะ ก็ ถ้าพูดง่ายๆก็คือแบบคล้ายๆแบบตะกรวดหรือตัวเฮ่บ้างเราอะนะเพื่อนๆ ก็ สายนี้เขาก็มีคนเล่นนะครับใครที่ชอบก็ลองศึกษาดูนะครับ เลี้ยงให้เชื่องได้นะ อันนี้จะเป็นเตกูนะครับตัวสองพันบาทนะก็ผมก็มีความชื่นชอบอยู่นะครับ ดุดีครับเพื่อนๆเตกูแต่บางครอบครัวเลี้ยงก็เชื่องไปเลยนะเป็นหมาเลย อืมก็จะกินพวกเนื้อสดนะครับ อ่าโหโซนนี้ก็จะมีสัตว์ขายนะครับเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ แล้วก็ยังมีพวกนกด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดูร้านนก ก็ ใครอยากได้อะไรนะครับจตุจักรนี่มีคำตอบนะมีทุกอย่างที่ท่านอยากได้แน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นปลาสวยงาม สัตว์เลื้อยคลานอ่านกหนูปูปลานะ เต่าเต่ามีหมดเลยกระลงกระลอกนะ อืม sugar glider นะกิ้งก่าโอ้โหราคาสามารถจับต้องได้นะเพื่อนๆนี่กระรอกเต็มเลย อืมก็ ผมก็เลี้ยงกระรอกอยู่นะครับใครที่สนใจก็ลองมาดูช่องผมได้เนาะทำไว้สิบกว่า อี พี เลยทีเดียว ตั้งแต่ขั้นตอนการเลี้ยงเลยนะอืม ติดคนมากๆครับอันนี้เป็น sugar glider นะ ก็ ตัวผู้เจ็ดร้อยตัวเมียเก้าร้อยนะครับเพื่อนๆใครที่จะเลี้ยงก็ลองศึกษาดู โอเคอันนี้เป็นร้านนกนะครับกระตั้วนะเพื่อนนะ ราคาแบบสูงมากเป็นนกที่แบบฉลาดนะครับ เต้นตามเสียงเพลงนะก็เริ่มที่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทเลยทีเดียว โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับอ่าโซนปลาสวยงามนะครับข้าง jjmall นะก็คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยครับเพื่อนๆนะ ก็ วันนี้มาเฟลไว้หน่อยนะเดี๋ยว คลิปหน้าแก้ตัวใหม่นะครับสำหรับตลาดลานเร่นะครับอ่าขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ